ตอนนี้เราอยู่ที่ โตเกียวดิสนีย์แลนด์ครับก็ยังที่ทางเข้า คนเยอะมากนี่ขนาดยังไม่เปิด คนแน่น ข้างในก็จะเห็น ตึกสวยๆก็จะเป็น ดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทที่เป็นแบบที่พักในดิสนีย์แลนด์ วันนี้เป็นวันธรรมดา คนก็ยังแน่นเป็น ตอนนี้8 โมงกว่าๆคนก็ยัง เนืองแน่นมากเพราะว่า วันหนึ่งคนมาเล่นที่นี่เป็นแสนๆเป็นหมื่นๆคน40,000 50,000คน โดยประมาณ นี่ขนาดทางเข้า โอ้ คนเยอะมาก มีแต่เด็กๆเต็มเลย รถดิสนีย์แลนด์ เป็น shuttle bus ครับเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศข้างในกันว่าเป็นยังไง